ตัวนี้จะเป็นของ ECU นะครับ Boost Speed Next สำหรับรถซิ่งก็คือเจ้าฝาคาร์บอน Monza นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น F1 สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับปั๊มสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปหาดใหญ่นะครับ วันนี้เรามีเจ้า mu-x 2021 นะครับ มาจากนครศรีธรรมราช อยากจะจัดฝาคาร์บอน แล้วก็โหลดลงสักนิ้วครึ่งนะครับ หน้าหลังก็จะมาเป็นชุดโช้ค Profender นะครับ พร้อมสปริง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัว Boost Speed Next นะครับของ ECU นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าแต่ละชิ้นงานมีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากของใหญ่กันก่อนดีกว่า เจ้าชุดโช้ค Profender นะครับ ชุดนี้ลูกค้าเลือกเป็นหน้า Queen หลัง piggyback โหลดนะครับ ตัวนี้จะปรับได้ 16 ระดับนะครับ โหลดได้ถึง 3 นิ้วนะครับ แต่เดี๋ยวจะจัดทรงให้ลูกค้าประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น piggyback ปรับได้ 8 ระดับ ตัวนี้จะเป็นโช้คโหลดโดยตรงนะครับ จะทำให้ไม่มีการยันเกิดขึ้นนะครับ ส่วนสปริงโหลด ตัวนี้โหลดได้ 2 นิ้วกับ 1 นิ้วครึ่งนะครับ ใส่ spacer รองตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่คันเร่งไฟฟ้า ตัวนี้จะเป็นของ ECU นะครับ Boost Speed Next ปรับได้ 14 ระดับ โหลดแอปลงมือถือเลือกปรับลูกเล่นได้นะครับ ของแต่งซิ่งสำคัญเลยสำหรับรถซิ่งก็คือเจ้าฝาคาร์บอน Monza นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น F1 หรือเรียกอีกรุ่นหนึ่งว่าทรง M นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูการติดตั้ง หลังจากนี้แล้วก็จะพาไปดูทรงหลังจากการติดตั้งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันครับ ตอนนี้เจ้า mu-x 2021 ก็ได้ทำการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้โหลดด้านหน้า 1 นิ้วครึ่งข้างหลัง 1 นิ้วครึ่งนะครับ เป็น step ที่ไม่มากจนเกินไปแต่ดูดีนะครับ คันนี้ด้านหน้าทวนกันอีกครั้งนะครับ ด้านหน้าใช้โช้ค Profender รุ่น Queen Series นะครับ โหลดได้สูงสุดถึง 3 นิ้ว แต่โหลดไปนิ้วครึ่งนะครับผม ส่วนด้านหลังใช้สปริง progressive แล้วก็โช้ค piggyback ปรับ 8 นะครับ ตัวนี้โหลดนิ้วครึ่งเช่นกันครับ เดี๋ยวเราให้ดูทรงกันก่อนนะครับ แล้วก็เจ้าคันนี้ เรามีการติดตั้ง ECU นะครับ เป็นรุ่น Boost Speed Next นะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับคันนี้ รถจะซิ่งไม่ซิ่ง เราต้องมาดูฝากระโปรงคาร์บอนนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Monza F1 ทรง M นะครับ นี่นะครับ Monza คันนี้นะครับลูกค้าให้โจทย์มาว่า ปกติขับรถยืนพื้นอยู่ที่ 140 นะครับ ด้านหน้าผมก็ปรับไปให้เป็นเบอร์ 9 นะครับ ส่วนด้านหลังติดตั้งไว้เป็นเบอร์ 4 เนื่องจากลูกค้าขับรถกันแค่ 2-3 คนนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวก็ต้องให้ลูกค้าเป็นคนเลือกดูว่าสิ่งที่ตั้งไปจะโอเคไหมนะครับ ส่วนความสูงเนี่ยลูกค้าโอเคแล้ว ลูกค้า request มาว่าต้องเอาเป็นสเปคนี้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมปั๊มสอสวิตแม็กไทยกรุ๊ปหาดใหญ่นะครับ ขอฝากร้านไว้ด้วย แล้วก็ฝากผลงานชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆที่ติดตามกันได้ดูนะครับ แล้วก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ